กลุ่มนักรบ Facebook นะคะโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหมด 7 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่ม f a c e p a d TGO กลุ่มไม่เอา MOU 43 กลุ่มขับไล่อภิสิทธิ์ออกไปออกไป กลุ่มมั่นใจชาวพันธมิตรพร้อมให้กำลังใจอาจารย์ปานเทพมนตรีณสันปน้ำพร้อมคณะ กลุ่มอภิสิทธิ์ Get Out แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มไหนคะพี่
ตามล่าแม่ยกอภิสิทธิ์
ตามล่าแม่ยกอภิสิทธิ์นัดหมายกันแล้วนะคะ แต่ละกลุ่มก็มีเสื้อเป็นของตัวเองด้วยจ้ะนัดหมายเจอกันในวันที่ 12 มีนาคมนี้ 4 โมงเย็นลานพระบรมรูปทรงม้า แล้วนอกจากเขาจะนัดหมายใส่เสื้อกลุ่มของเขากันเองแล้วนะพี่
ครับ ฮะ
เขานัดเตรียมอุปกรณ์ด้วย
ฮะ
เขามี list อุปกรณ์
แล้วมีอะไรบ้าง
เก้าอี้สนามเผื่อมาวันที่
ครับ
12 และ 13 14 เกิด
อืม
จ้องจะสลายกันนักจะอยู่ยาว
ครับ
ยากันยุง
ครับ
แว่นตากันแก๊สน้ำตา
อืม
ถุงกันน้ำใส่โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์สื่อสารบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ อืม
แล้วก็ป้ายเก๋ๆเขาบอก
ครับ
ป้ายเก๋ๆที่ใช้เตือนสติรัฐบาล
ครับที่ไม่ลืมก็คือผ้าเช็ดหน้าผืนขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็น้ำนะครับซึ่งจะต้องมีอุปกรณ์ไว้ในเหล่านี้ไว้ในเป้นะครับแล้วนอกจากการนัดหมายมารวมพลแสดงกำลังร่วมชุมนุมแล้วตอนกลางคืนครับประมาณ5
ค่ะ
ทุ่มกว่าถึงเที่ยงคืนนะครับ น้องๆเหล่านี้ก็จะมีกิจกรรมมา ร่วมสนุกกับพ่อแม่พี่น้องเขาจะขึ้นเวที
เอาละค่ะ
ได้ข่าวว่าจะมีการแสดงละครหรืออะไรทำนองนั้นให้พี่น้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับก็ดูการแสดงของน้องๆเขานะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะแล้วก็ระหว่างที่เราจะฟังดนตรีกัน